สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ เป็นการเปิดไพ่สามสามสำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับ เป็นดวง เก้า วันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือบางทีก็ไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณาเอาแต่สิ่งที่เป็นพลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับมาดูการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับชาวราศีพฤษภนะครับดวงเก้าวันนะครับกับการงานจะส่งผลไปเรื่องของการเงินรายได้รายรับต่อไปนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวอะไรปานมาทางไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภบ้างนะครับในอีกเก้าวันนี้นะครับ ไปใบแรกขึ้นมานะครับ Three of Wands สามไม้เท้านะครับการรุกหน้าเดินหน้าไปสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่เติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองใครถ้าทำธุรกิจก็จะมีการวางแผนมองการไกล ต่อไปนะครับในการที่จะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจนั้นให้เติบโตมากกว่าเดิมไม่กว้างขวางมากกว่าเดิมแผ่รัศมีออกไปให้กว้างนะครับบางคนนั้นก็จะมีการวางแผนไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับในการที่จะเติบโต มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับใครที่มีอุปสรรคปัญหานะครับ Six of Swords อุปสรรคปัญหานั้นก็จะคลี่คลายออกไปนะครับหรือไม่ก็ในช่วงเก้าวันนี้ชาวราศีพฤษภนะครับอาจจะมีการเดินทางบ่อยนะครับหรือต้อง อ่า บางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับการงาน ที่สำคัญสำคัญเข้ามานะครับให้รับผิดชอบนะครับ ราชาถือไม้เท้า King of Wands นะครับ แล้วก็ Four of Swords สี่ดาบนะครับการที่รู้จักวาง สงบนิ่งนะครับไม่ กุลีกุจรไม่กระตือไม่เรียกว่าไม่ ลุกลี้ลุกลนอะไรมากเกินไปนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในทิศทางที่ดีอยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ King of Pentacles นะครับจับทำอะไรช่วงนี้ก็จะเกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้ในเรื่องของ ดุลยพินิจในการใช้ ความมีสตินะครับเรียกว่า ใช้ความสงบมาสยบภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นตัดสินใจบริหารอะไรได้ออกมาดีนะครับทั้งราชาถือไม้เท้านะครับ King of Wands ทั้งราชาถือเหรียญนะครับ King of Pentacles นะครับก็สามารถตัดสินใจอะไรออกมาวางแผนกลยุทธ์ในเรื่องของการที่จะสร้างความสำเร็จให้เกิดผลตอบรับอย่างต่อเนื่องทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้คลี่คลายออกไปได้ในทิศทางที่ดีในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่เกิดขึ้นจากด้วยความรู้จักสงบนิ่งนั่นเองนะครับเรียกว่าใช้สมาธินั่นเองเรียกว่ารวบรวมนะครับไม่เป็นกระต่ายตื่นตูมไม่ว่าปัญหาใดเข้ามานะครับแล้วก็ เดินหน้าต่อไปนะครับกับการเติบโตที่รุกคืบหน้าขยายอาณาเขตออกไปนะครับแล้วก็สิ่งดีๆความสำเร็จเกิดขึ้นจะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาหลายๆทิศทางนะครับ Nine of Pentacles นะครับก็เรียกว่าทิศทางของความสำเร็จของการงานนั้นจะส่งผลไปเรื่องของทิศทางการเงินเข้ามาอย่างอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงเก้าวันนี้นะครับ และก็หนึ่งถ้วยนะครับโครงการใหม่ๆที่อาจจะเข้ามานะครับโครงการ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับบางคนก็อาจจะได้รับการมอบหมายงานชิ้นสำคัญสำคัญเข้ามาในช่วงนี้นะครับให้ท่านได้ดูแลรับผิดชอบนะครับโดยท่านเป็นเป็นผู้มีความสามารถที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การไว้วางใจนะครับก็มอบสิ่งดีๆเข้ามาหรือบางคนนะครับที่อาจจะมีการ รับโครงการอะไรก็มาดำเนินการนะครับก็มีโครงการใหม่ๆเข้ามานะครับในการที่จะเริ่มต้นและก็เป็นโครงการที่จะสร้างผลกำไรได้เงินก้อนโตๆเข้ามาในทิศทางที่ดีนั่นเองกับผลกำไรผลรายได้รายรับเข้ามานะครับก็ไปสู่ของความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เดินหน้าอย่างมั่นคงอัศวินถือ เหรียญนะครับ Nine of Pentacles นะครับบางคนอาจจะมีการคิด รุกคืบหน้าไปในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับอาจจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพื่อให้เติบโตมากกว่าเดิมหรือเป็นการใช้เงินทุนมาเพิ่มต่อยอดกับธุรกิจเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับอาจจะทำให้เติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ หรือบางคนก็จะมีการลงทุนเพิ่มกับธุรกิจใหม่ในการเดินหน้าไปนะครับเพราะว่าในเรื่องของการสร้างโอกาสใหม่ๆเป็นได้ทั้งต่อ ยอดของเดิมนะครับที่เพิ่มอะไรใหม่ก็มาเพิ่มเติมให้เติบโตมากกว่าเดิมหรือในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับที่มีเงินก้อนมีผลกำไรที่สะสมเอาไว้เพียงพอแล้วก็นำมากับการลงทุนอะไรใหม่ๆที่จะสร้างผลกำไรในทิศทางที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับก็เป็นเส้นทางใหม่ๆที่อาจจะเอานำมาให้มีรายได้คู่ขนานกับ ธุรกิจเดิมๆที่มีอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็เป็นได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งลงทุนธุรกิจใหม่แล้วก็ในเรื่องของการ ขยับขยายธุรกิจเก่าให้เติบโตมากกว่าเดิมนะครับ ก็จับตามอะไรช่วงนี้ก็เกิดเกิดผลสำเร็จนะครับผลตอบสนองมาในเรื่องผลประโยชน์ผลกำไรผลรายได้ที่จะเข้ามามั่นคงทั้ง ระยะไกลและก็ระยะใกล้อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ The Magician นะครับเป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับป้ายใบที่เก้านะครับป้ายตำแหน่งสิ่งเลขของความมงคลเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ถือว่า ช่วงนี้ ชาว ราศีพฤษภนะครับขอไปนะครับแต่ว่าที่ผ่านมามีพูดผิดไปบ้างในเรื่องของราศีเมษนะครับเพราะว่าคลิปนี้ตามต่อจากราศีเมษนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับด้วยความรู้ความสามารถของท่านนะครับในการที่จะเดินรุกคืบหน้านั่นเองนะครับใช้ภูมิปัญญาความสามารถของท่านที่มีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์นะครับและเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดวางกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีนะครับทั้งพลังของราชาถือเหรียญนะครับในการที่จะมองเห็นถึงทางผลกำไรทางการเงินแล้วก็ ราชาถือไม้เท้านะครับในการที่จะเป็นผู้บริหารการงานในทิศทางที่ดีด้วยความรู้ของท่านนะครับทั้งอัศวินถือเหรียญนะครับที่จะส่งผลความสำเร็จความเอาใจใส่ในทิศทางที่ดีก็เป็นสร้างโอกาสดีๆนะครับที่ทำให้ชาวราศีพฤษภนะครับวางแผนกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีนะครับท่านมีกลยุทธ์อะไรในการที่จะต่อสู้กับคู่แข่งนะครับท่านก็ใช้ความนิ่งตัวนะครับเรียกว่าไม่ สร้าง อะไรที่ทำให้คู่ต่อสู้ได้รับรู้นะครับก็เป็นการวางแผนในชุด ในแบบแยบยลในทิศทางที่รอบคอบนะครับก็จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับความเป็นก้าวเหรียญที่จะไปสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการ เงินนะครับเมื่อการงานนั้นได้ เติบโตรุกหน้าไปในทิศทางที่ดีการเงินจะเข้ามาแบบไหนนะครับ The Lover นะครับเส้นทางใหม่ๆหรือเส้นทางที่เข้ามาคู่ขนานกับเส้นทางเดิมที่เคยมีอยู่แล้วนะครับบางคนนั้นบางทีก็มีเส้นสายอาชีพเดิมอยู่แล้วแล้วก็จะมีเส้นสายงานอาชีพใหม่เข้ามานั่นเองนะครับก็ทำให้มีรายได้เข้ามาเสริมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทิศทางของการมีโชคมีลาภก็เข้ามาให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับที่ อาจจะไม่ได้มากมายอะไรก็ตามนะครับแต่ก็เข้ามาในทิศทางที่ทำให้เกิดความพึงพอใจได้ในเรื่องของโชคลาภเงินฟลุกๆนะครับและก็ความสำเร็จของการงานนะครับที่นำมาซึ่งรายได้ในทิศทางที่ดีโครงการสำคัญโครงการใหญ่ๆนะครับเพราะการงานนั้นราชาถือไม้เท้านะครับขึ้นมาทั้งการงานการเงินกับความสำเร็จของการงานนะครับที่ท่านทุ่มเทบริหารการงานแล้วก็เกิดผลสำเร็จ ส่งผลรายได้ก็มาอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็โดยจาริยอดนะครับบางคนนั้นอาจจะดึงเงินตราจากต่างประเทศได้ด้วยนะครับบางคนก็อาจจะทำธุรกิจกับชาวต่างชาติหรือบางคนก็ไปดำรงตำแหน่งในต่างประเทศนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ดึงดูดเม็ดเงิน จากตาเงินต่างชาติเงินต่างประเทศเข้ามานะครับบางคนก็จะ มีรายจ่ายที่รออยู่เช่นกันนะครับที่อาจจะต้องทุ่มเทในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามาให้ทันกับรายจ่ายนะครับแต่ว่าท่านก็สามารถที่จะฟันฝ่าได้ด้วยดีนะครับสำหรับใครที่มีรายจ่ายหลักๆที่จะต้องชำระในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่จะต้องใช้ความเพียรพยายาม ในการดึงดูดเงินเข้ามานะครับตัวออฟซอร์นะครับ ในเรื่องของธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับใครที่ทำธุรกิจสื่อสารออนไลน์ในช่วงเก้าวันนี้ก็จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับเงินไหลเวียนเข้ามาได้ง่ายได้รวดเร็วนะครับก็เป็นช่วงของการเติบโตแล้วก็ทำให้การเงินนั้นก็เพิ่มมากขึ้นเข้ามาอย่างรื่นไหลในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใบสุดท้ายในเรื่องของการเงินนะครับ The World นะครับความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ที่นำมาในทิศทางของการเงินนะครับ ทำให้ท่านเข้ามามากมายในเรื่องของการเงินนะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์เรียกว่าการเงินอยู่ในกำมือของท่านแต่อาจจะมีรายจ่ายอย่างที่กล่าวมานะครับที่เป็นรายจ่ายหลักๆที่ท่านต้องใช้ความเพียรพยายามทุ่มเทเพื่อสร้างผลประโยชน์ผลกำไรให้เกิดขึ้นแล้วก็มีจะต้องปิดบัญชีอะไรกับบางอย่างสำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของบางรายการนะครับที่บางทีอยู่ในช่วงของการที่จะปิดบัญชีลง นั่นเองนะครับกับการที่ท่านชำระอะไรออกมา แล้วเป็นระยะระยะนะครับที่อาจจะมาเข้าช่วงเวลาเก้าวันนี้นะครับที่อาจจะต้องหาเงินมาปิดบัญชีนั้นนะครับหรือบางคนก็จะมีการใช้จ่ายเงิน ที่ได้มานะครับอาจจะไปในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะครับอาจจะใช้เงินก้อนโตสักนิดนึงด้วยในช่วงเก้าวันนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นการจ่ายจ่ายเงินที่สร้างขึ้นด้วยความพึงพอใจนะครับไม่ใช่เป็นการสร้างเงินอาจ่ายเงินไปที่ทำให้เสียผลประโยชน์ใดๆนะครับเพราะว่า เมื่อชำระเงินออกไปแล้วก็ได้สิ่งที่ตอบแทนเข้ามาอย่างคุ้มค่านั่นเองนะครับถ้าอย่างจ่ายเงินไปเที่ยวก็ได้ความสุขเบิกบานใจเติมพลังให้กับ ชีวิตนั่นเองนะครับก็สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามทิศทางการการทางการเงินนะครับของชาวราศีพฤษภในช่วงเก้าวันนี้นะครับทั้งเงินโชคลาภแม้จะไม่ก้อนโตอะไรมากมายนะครับแต่ก็เข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ความสำเร็จของการงานที่โครงการใหญ่ๆและก็โครงการหลักๆนะครับอ่านสื่อสารออนไลน์นะครับพอไปทั้งสอง ใบนี้ในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์นะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินจากต่างจากต่างชาติเข้ามาได้ด้วยในทิศทางคล่องตัวนะครับก็ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะครับกับการเงินนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของเจ้าราศีพฤษภนะครับสามดาบนะครับสถานการณ์ของความผิดหวังในความรักความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สิบถ้วย Ten of Cups นะครับ Three of Swords แล้วก็ Ten of Cups สามดาบแล้วก็สิบถ้วย แล้วก็หนึ่ง ไม้เท้านะครับ Eight of Wands แล้วก็ Six of Cups หกถ้วยนะครับ แล้วก็ไปใบ สุดท้าย Victory นะครับอ่า ก็ไปครับหกไม้เท้า Six of Wands นะครับ ใครถ้าหากว่าบางคนนะครับอาจจะ ผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับช่วงนี้ก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการอยู่กับครอบครัวนะครับด้วยการใช้ ชีวิตอยู่กับครอบครัวด้วยความสุขความเบิกบานใจนะครับเพื่อพักรักษาตัวในเรื่องของ ที่ผิดหวังในความสัมพันธ์มานะครับก็เลยใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้เกิดความผาสุกมากกว่านะครับจึงไม่อยากจะ สร้างโอกาสอะไรเข้ามาในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับทั้งรักที่เกิดขึ้นจากเส้นสายการงานนะครับที่มีก็มาทำให้พบได้เจอกันนะครับได้พบได้คุยกันแล้วก็ปลีกใบแตกยอดต่อไปในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนก็จะเจอกับเพื่อนเก่าๆนะครับหรือไม่ก็รักเก่าๆที่เคยห่างเหินกันไปแล้วกลับมาพบมาเจอกันอีกนะครับที่จะกลับมาเริ่มต้นที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับที่คนเป็นเพื่อนก็จะมาเริ่มต้นของการเป็นแฟนกันนะครับที่เคยถูกชะตาในฐานะเพื่อนก็มาเปลี่ยนเป็นฐานะแฟนหรือรักเก่าๆที่เคยจางหายไปนะครับตอนในอดีตก็จะกลับมาพบมาเจอกันแล้วก็มาผูกพันกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่นะครับทำให้ผ่านปลายเก่าคลุกรุ่นขึ้นมาได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับกับความรู้สึกดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนบางคนก็ยัง ต้องเดินกับความเป็นโสดต่อไปนะครับที่ยังไม่พบรักในช่วงเก้าวันนี้ก็ตามนะครับแม้ว่าในใจนั้นอยากจะมีรักก็ตามนะครับที่พยายามเดินเสาะแสวงหามานานพอสมควรนะครับก็ยังไม่เกิดความรักขึ้นก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปกับความเป็นโสดนั่นเองนะครับส่วนคน มีคู่นะครับในช่วง เก้าวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีนะครับมีความสุขอบอุ่นในครอบครัวนะครับมีการดูแลเอาใจใส่นะครับมอบความรู้สึกดีๆเข้าหากันนะครับเติมพลัง ด้วยกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็พูดจาภาษารักภาษาดอกไม้เข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าไปอย่างในทิศทางที่ดีนะครับกับความมั่นคงนะครับเปี่ยมไปด้วยความสุขความเข้าใจต่อกันนะครับก็ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักในช่วงเก้าวันนี้ก็จะมีความอบอุ่นในครอบครัวนะครับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับเติมเต็มกันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้มอบกิจกรรมอะไรเข้าหากันก็เป็นช่วงดีๆในช่วงเก้าวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ มี ปัญหาอะไรถ้าเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับถ้าที่ผ่านมาอะไรมันสร้างความรู้สึกไม่ดีในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะกลับมาดูแลใจใส่แล้วก็มอบอะไรที่เป็นสิ่งดีๆเข้าหากันนะครับก็จะทำให้เข้าใจกันในทิศทางที่ดีแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับความได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ด้วยกันนั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ของ ชาวราศีพฤษภนะครับดวงเก้าวันตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ